สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ
ชมรมชมรม
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุนะเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ ก็สนับสนุนกันโดยท่านอาจารย์โอ อย่าลืมครับเปิดแชร์สาธารณะออกไปนะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์ออกไปนะครับนะเพียงกดพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะตามด้วยคำถามครับ อืม นะกดแชร์ออกไปครับตามกลุ่มต่างๆ
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเข้ามากันได้ เข้ามากันได้นะครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ เมตตามหานิยม นะเข้ามากันได้ครับ พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่น นะครับและตามด้วยคำถาม กดแชร์ออกไปก่อนครับกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อกติกามารยาทของเราจะพิมพ์ไว้ด้านล่างนะครับนะดูที่ปักหมุดด้านล่างกรุณากดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามโปรดทำตามกติกามารยาทกลางของเราครับนะอืม อืม
เรียบร้อยค่ะ
เอาเข้ามากันได้นะครับนะหลังจากนี้กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดแชร์สาธารณะนะคะ กดแชร์ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นรูปลูกโลกนะคะ ว่าสาธารณะนะคะ
อืม
แล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อของคุณค่ะ ใครทำเป็นก็จะเป็นเลยนะคล่องเลยล่ะคราวนี้
อืม
ทำให้ได้ค่ะครั้งแรกก็ทำได้ครั้งต่อไปแล้วนะ อืม
อย่าลืมครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
อาจารย์เทวาเทวาการคะสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
นะเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา อ่าสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะอันนี้ไงลองแล้ว
มาแล้ว
รังสรรค์นะคะ
ได้แล้วกดแชร์ได้แล้ว
ได้แล้วเพียวได้แล้วเพียวมาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้ว มีผู้แชร์แล้วค่ะ มาแล้วค่ะเพียว แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาเลยค่ะเพียว
มาเลยครับนะ
อ่าดูเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา อ่าแล้วก็ไม่ดูเรื่องสัมผัสจิตนะคะตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูนะคะ ข้างสงวนสำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะเรื่องไพ่ยิปซีไอ้ไพ่ไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพสงวนสำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะใคร อยากจะดูข้างหน้านี้นะคะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปอย่าลืม
กดแชร์นะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม เอามานะ นะเข้ามากันได้ครับคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
เพียวเพียวจะได้ย้ายไหมครับ
ย้ายนะอาจจะดูให้มีโอกาสได้ย้าย
อืม ย้ายย้าย
อืม มีโอกาสจะได้ย้ายนะครับนะไพ่ออกมานะ เอาถามกันเข้ามาได้ครับเฉพาะในเวลานี้นะถ้าหมดเวลามันกลายเป็นคลิปมาถามไม่ได้นะ ผมเคยเจอแล้วข้ามปีมาปรากฏมาถามตอนที่มันข้ามปีแล้ว
อ๋อมาถึงจัดรายการไปปีหนึ่งแล้วใช่ป่ะแล้วมาถามอีกอ่ะอ่ะคุณโมคนที่คุยอยู่เขาคิดยังไงกับเราคะ
เออ โม เขายังไม่แน่นอนเขาเหมือนกับเขาไม่แสดงออกอ่ะ
เขา ไม่แสดงออกอะไรเลยค่ะเย็นชามากเลยอ่ะ
อืม อืม
คือเขาจะเป็นยังไงเขาจะรักไม่รักเขาคือไม่มีใครรู้เขาเลยอ่ะ
คือพวกแสดงเก็บอาการเอาแค่นี้จบอ่ะ
เก็บอาการไม่สวีทไม่สไม่สวีทหวานนะคะ
เอาแชร์แล้ว
แชร์แล้วค่ะรินใช่ไหม
อืมอืม
ความรักความสัมพันธ์กับพี่คนที่คุยอยู่เป็นอย่างไรคะ
ไพ่มันอยู่ที่เราการกระทำอ่ะของเราทั้งหมดเลยอ่ะ
มันเป็นกรรมร่วมกันมานะคะ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดว่าคุณทำดีกับเขา เขาจะดีกับคุณค่ะ
เราดูแค่สามวันนี้เท่านั้นนะครับ อืม
ลูกตาลนะคะ ยี่สิบสามนะคะ
อืม
สิ้นปีนี้เลยนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าดูสามวันนะ
อืม ดูสามวันนะครับ เราไม่ดูครับสิ้นปี
คนรักจะให้เงินไหมคะ ถ้าให้ จะให้ตามที่เราหวังไหมคะ นี่หลายคำถามเลยน่าจะดูละเอียดนะคะ
มันหลายคำถามเกินครับนะอ่ะ
ดูละเอียดดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูนะคะ
อืม อ่ะไปข้ามไปเลยครับ
แชร์แล้วค่ะ จอยสามสิบแปด แฟนรู้สึกยังไงกับเราคะที่คุยกันเมื่อกี้นี่นะคะอาจารย์
ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับเขาเอาแต่ใจเขาอะดูแล้วอะนะ ความรู้สึกเหมือน
เขารู้สึกยังไงกับเรา เขาแฟนรู้สึกยังไงกับเราอาจารย์ท็อป
เอาแต่ใจแล้วก็ไม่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 ฟังเราซะทีเดียว
ดูเหมือนแข็งแข็งไปหน่อย
ไม่ฟังเราเอาแค่นี้อ่ะพูดตรงๆเลย
อืม ปุ้ย โชคลาภพอมีไหมคะ
ไม่มีครับ ต้องทำงานครับถึงจะมี ต้องทำงานนะ โชคลาภไม่มีนะ
ยกยิกค่ะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะ จะต้องระมัดระวัง บ้างเหรอคะ แชร์ให้แล้วค่ะอะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่ามันสุขภาพไม่มีปัญหา
ระมัดระวัง
ช่วงนี้สามวันนี้ไม่มีปัญหา
ค่ะ แข็งแรงดีนะคะ
อืม
ถามว่าระมัดระวังอาจจะระมัดระวังทำอะไรรวดเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวัง
อ่ะชมพู่
แล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะมีเรื่องปัญหาอะไรนะ แต่ว่าให้ระวังว่าจะทำอะไรเร็วเกินไป แชร์แล้วชมพู่ สามีที่เพิ่งเลิกเขาคิดยังไงกับเราคะ มีลูกด้วยกัน
คุยกันได้ครับ เจรจากันได้
เลิกเพิ่งเลิกเขาคิดยังไงกับเรา
ไปคุยกันกันได้ครับ จริงๆมันปรับได้
จริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดจะเลิกจริงๆด้วยนะ เขายังรักคุณอยู่นะคะ
อืม เมตตามหานิยม นะ
น่าจะได้คืนดีกันไหมอย่างนี้
ดีไพ่มันออกมาดี
ถามว่า เขาคิดยังไงอ่ะ เขาก็ไม่ได้คิดจะเลิกกับเราอะค่ะ
อืม
นะ
คุณต้องแสดงพลังเมตตามหานิยมออกมา เข้าใจไหม นะ
ทำยังไงอะพลังเมตตา
เออ นะโมพุทธายะพาพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเช มิอืม
พลังเมตตาหมายถึงอาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปให้ไปสวดมนต์เหรอ
ให้ไปสวดมนต์ถึงจะได้มีพลังเมตตาและอธิษฐานจิตถึงเจ้ากรรมนายเวรเราทั้งหลาย
เออ ค่ะที่ที่ขวางเรื่องความรักกันนะเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
โลด อืม
โรดแฟนที่เพิ่งเลิกกันไปนะคะ ที่เลิกกันไป แฟนที่เลิกกันไปจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกไหม
ต้องเปย์เจ้าต้องมีเปย์
อ่าใช่ ต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเขาได้นะคะ เขาจะกลับนะคะ
อืมนะอ่ะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ขอพร้อมโอนก่อนดูนะเราดูดวงเป็นอาชีพนะครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หนึ่ง หก ไอ ดีเออหกหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ศูนย์เก้าสองห้าเก้าสองเก้าสองหกหนึ่งค่ะ
เออเออนั่นแหละอ่ะนะ
ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าค่ะ
อืมอืมอ่ะมีใครมาถามอะไรว่าไปอืม
เนย คนที่คุย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนที่ยุที่เรือนจำ อ่าอ่านยากจริงเลยนะเนี่ย ออกมาจะเปลี่ยนตัวเองได้ เดี๋ยวก่อนนะ ออกมาจะเปลี่ยนตัวเองแล้วได้อยู่ด้วยกันไหมเอาทำไมถามเยอะจังเลยอะ
มันยาวครับนะคือเอาเป็นว่าจะได้อยู่ด้วยกันไหมผมตอบแค่นี้นะ
มันมันอีกตั้งนานเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราดูสามวันเอง
ดูสามวันดูดูดูสามวันนี้อ่ะไพ่ออกมาว่ามีโอกาสแค่นั้นนะสามวันนี้
อืม
ตอบแค่สามวันถ้าคุณอยากดูมากๆดูจัดๆมาข้างหลังครับเพียงเก้า
อยากดูถามเยอะๆถามไม่อั้นอย่างนี้ค่ะ
ดูกับผมครับข้างหลังครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าราคาเริ่มต้นของผมนะส่วนอาจารย์โอไปถามได้ครับนะ
ราคาเริ่มต้นที่คำถามละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ราคา นะอาจารย์โออาจารย์โอเขาดูราคาคำถามละเพียง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะเราดูค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงเพราะว่าเราอยู่มานานแล้วก็
นะ ประสบการณ์สูงอ่ะไม่ว่า
คุณภาพ คุณภาพของการดูแล้วก็อีกอย่างไม่ค่อยมีใครดูแบบเรา
เออนะ
เรื่องตรวจองค์ตรวจเทพอะไรเงี้ยอะไรจริงๆเลยนะ
อืมอืม
แล้วก็ของจริงๆเรื่องของสื่อเทพสื่อวิญญาณนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูไลฟ์สดเนี่ยควรจะมาดูกันเยอะๆเลยเพราะว่าดูฟรีเนี่ยนะเพราะว่าเราดูแพงนะคะจริงๆเราดูแพงนะ
อืม อืมอืมอืมดูแพงกว่าชาวบ้านเขาถามว่าดูแพงกว่าชาวบ้านก็เพราะอะไรเราดูเป็นพลังจิตซะส่วนใหญ่อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบนาทีห้าวินาทีเออสิบละสิบนาทีห้าวินาทีแล้วมาสิบนาทีสิบสองวินาทีนะ
อืม สิบแล้วเหรอ มีใครอีกไหมไม่มีละ
ไม่มีแล้วไปแล้วนะครับเจอกันที่
ยิปซีโอสิริกรค่ะเพจต่อไปค่ะ